ท่านผู้ชมจะพาเดินทางไปดูนกกันจ้ะท่านผู้ชม
<laughs> นกอะไร
นกขมิ้นเหลืองอ่อนใกล้จะถึงหรือยัง
ไกลแล้วไกลแล้ว
ขี่รถไปนะครับท่านผู้ชม มอเตอร์ไซค์ชายทุ่งนะครับท่านผู้ชม
เนาะ
พูดดังไม่ได้ครับท่านผู้ชมใกล้จะถึงรังเขาเลยนะคะท่านผู้ชม นี่นะคะเดี๋ยวจะไปดูใกล้ๆนะคะท่านผู้ชม เอ้ยบินนี้ล่ะ บ่ทันละเห็นแต่ห้างล่ะ อันนั้นบินนี้หมดล่ะ ท่านผู้ชม เหลือแต่รังมันละ รังนกขมิ้นเหลืองอ่อนนะคะเนี่ย
ที่หนูเดินผ่านแล้ว3-4 ตัว
เสียงมันอยู่ไหนนะ
น่ะ มันอยู่ในรังเลยหนู เห็นเลยเมื่อกี้เต็มๆเลย
โอ้ยบินหนีแล้วอ่ะ
ยังอยู่มันอยู่ในรัง มันซ่อนอยู่เรา มันบินอยู่นะแบบ เนี่ยรังกลางเนี่ยกระบะมาอีกแล้ว ไอ้รังกลางเนี่ยรังเนี่ย
ขับรถได้ไหม
ขับรถ <laughs> ออกไปยังอีรังนี่ยังไม่ออก
อันนี้เหรอ
มีรังนี้แล้วก็รังนี้นะ
ไม่เห็นเลยท่านผู้ชมจะได้ดูไหมเนี่ย
ออกแล้ว
สีเหลืองสวยเลยอ่ะ
นี่ เรารู้ว่าเรามาเดินดู
นะ
ไอ้พวกนี้เดี๋ยวมันออกมาข้างนอกมันร้อง
มันจะกลับรังอยู่ไง นั่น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 
ไม่ได้มาเอาลูกมึงหรอก จะมาดูหลังมึง เข้าใจไหม นกกระจิบมาเจือกด้วยเนี่ย
ท่านผู้ชมมาแล้วครับ นกขมิ้นเหลืองอ่อนครับท่านผู้ชมครับ มาแล้วครับเหลืองอ่อนมาแล้วครับ ดูรังเขาเต็มต้นเลย นั่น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 โอ้ยกลัวสิได้ทายพี่น้องเอ้ยนั่งเฝ้าเอาจนค่ำแล้วนี่ พี่น้องกลัวสิได้เบิ่งคลิปนี้เด้อไผพลาดนี่เสียใจเด้อเนี่ย นกขมิ้นเหลืองอ่อนมาแล้วจ้า นกขมิ้นเหลืองอ่อนมาแล้วจ้า เขากลับรังแล้วจ้าน่ะ เขาหั่งละบาดนี้ มาอีกแม่ นี่ตัวนี้มันบ่มาหั่ง มันย่าน บ้านเขานะครับเนี่ย ไปบ่กวนเขาละปะเมียเฮียนเฮามันค่ำแล้วเนาะหรือรออีกหน่อยไหม
นี่ฟ้า จะไปไหนแล้ว มาถ่ายเฉยเนี่ย